ไม่ทานอาหารเสริมนอนดึกกรรมพันธุ์ไม่สูงมาก แต่สูงขึ้นถึง 11.4 เซน เคสของน้องฟีนิกซ์นะคะ ก็คือเคสที่มีปัญหาในด้านของกรรมพันธุ์ที่ไม่สูงมาก แถมยังไม่เคยทานแคลเซียมแล้วก็นอนดึกอีกด้วย ถือเป็นพฤติกรรมเสี่ยงนะคะ ที่ทำให้ growth hormone หลั่งไม่ดี ส่งผลถึงความสูงในอนาคตของน้องเอง แต่โชคดีนะคะ ที่ครอบครัวของน้องนะคะ ได้พาน้องมาปรึกษาที่ Medica Center ในช่วงที่ growth spurt หรือช่วงที่สูงเร็วของน้องพอดี
ก่อนเข้าคอร์สผมสูง 136.8 เซนครับ หลังเข้าคอร์สผมสูง 148.2 เซนครับ ไม่รู้สึกกลัวเลยครับ ผมพอใจมากครับ
และหากเข้าคอร์สต่อเนื่องเนี่ยก็มีโอกาสสูงมากกว่าคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยค่ะ